สูงร้อยแปดสิบวันนี้ไหม
งานก่อนนางงามก่อน สวัสดีจ้า
พี่น้องครับนี่คืออ่าน้องวุ้นเส้น ดาราดังของ อ่าช่องสายัณห์วันรุ่ง
แม่
แต่ว่าบัดที่นี่พี่น้องที่เบิ้งอยู่ว่ามันตัวน้อยๆมันบ่แมนครับ คิดเบิ่งว่าสายัณห์นี่สูงร้อยเจ็ดสิบ
เออ ผมเพียงขีดแต่แรมัน
เพียงขีดแต่แหล่มัน นี่คือน้องวุ้นเส้นบ้านอยู่ไสลูก
บ้านอยู่บ้านคำเจริญอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายด้วยจ้า
เออจังหวัดหนองคายโอ้จังหวัด
ตอนนี้มาอาศัยอยู่น้ำ
สาวหนองคาย
เออ
น้ำพ่อสายัณห์
มาอาศัยอยู่น้ำพ่อสายัณห์อืม
แมน
เอิ้นพ่อล่ะเพิ่นเกิดก่อน
แมน
จะไปเอิ้นพี่แล้วลูกเด้อมันสิบาป
บ่ได้อยู่ในละครนี่เอิ้นพี่อ้ายอยู่เด้
เออนั่นนะครับ
เมียเขาสินำเอาหลายเทื่อแล้วเด้
เออ มื้อนี้เพิ่นแวะมาเอาหลวงปู่ครับหลวงปู่กวยนะครับพี่น้องแวะมาเอาหลวงปู่กวยครับก็เลยมาพร้อมกับทีมงาน อ่าบ้านอยู่โพนพิสัย
จ้า
มาหันได้ไปไอ้นั่นบ่ลูกได้ไปยังก็
สิพามาอันไหว้ปู่พญานาคบ้านไม้พิรมพร
ฮะ ได้ไปนั่นบ่ได้ไปยังก็ได้ไปเบิ่งพญานาคบ่หัน
เขาบ่ได้
ไปอยู่จ้า
อืม
เห็นอยู่สามลูก
เห็นอยู่สามลูก
แมน
เออพุ่นโอ้พุ่นหมอหนึ่งครับบ่ต้องนั่นดอกแต่ว่าคนดังแท้ๆเพิ่นอยู่พุ่นครับ
เพิ่นบ่ปาก
เพิ่นว่าปากพุ่นน้องเฮง
อืมมาตามมาดิ
เอา เดินทางนี่ล่ะ เอาอีนั่นมันหาอย่าง
หาแนวจำ
คั่วแก้วเฮ็ดแก้วอัน
ป้าดมันละใหญ่สูงครับ
ไรสตะลิงปิงมา
อืม
มาเอากินนะปินน้อยนี่
ร้อยเท่าไหร่ร้อยแปดสิบ
สูงร้อยเจ็ดสิบแปดถึงร้อยแปดสิบจ้ะ
พี่น้องครับผู้หญิงคนนี้อีหลายยางออกไปพุ่นมุงดกเออ นี่นักแสดงเดี๋ยวเบิ้งตัวน้อยๆครับสายัณห์เป็นยังคือมาเอาคนผู้ใหญ่มาแสดงแท้ เออกะขวางเป็นผู้น้อย <laughs> ว้าดอีหล่ะ
อีวโดนสิไป
อันนี้อันนี้หุ่นนางงามจักรวาลเลยเออเออหุ่นนางงามจักรวาลเลย เออ ไม่รู้จักที่
ประกวดงานลอยกระทง
เออ เป็นใครล่ะ
กำลังมาแรงในตอนนี้พี่อ้ายน้องเมียด้วยจ้าอย่าลืม
เออ อืม
ฝากในเด้อฝากไปติดตามช่องพอสายัณห์วันรุ่งเนาะใครอยากเห็นน้องวุ้นเส้นกะ
ภาษายันมันลุ่ง เออ
อย่าลืมเลยอยู่ในช่องนั่นล่ะ
อืม อีหลา ได้ไปยามบ้านเทียบบ่
ไปอยู่จ้าพอแล้วก็พาไปอยู่
อืม ไอ้พอยัน เลี้ยงยังแน่แต่ละมือ พากินข้าวกินน้ำบ่
กินจะหลักเนี่ย
กินแต่ลาบเนื้ออย่าไปกินเลย
กินจะซีนอยู่ซั่นน่ะ
เออกินแต่สิน
เป็นปอบแล้วนี่โดนลากเลือดที่นั่น
เอาเอา เอาถ่ายครับถ่ายอีนางหนึ่งครับอีนางนี่ก็สูงค่ะคือกันมันนานออกมาแท้ละ
นี่จะไม่ให้ยังเฮ็ดแก้วร้อยเฮ็ดแก้วแล้วนั่น
เออ เออเฮ็ดเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดแจวอยู่อืม อืม ครับสวัสดีครับ
เป็นทางการครับ
เออสวัสดีครับอืม
ไปฝากเพลงให้หน่อย
เออฝากเพลง
เพลงหยัง
เออ
เพลงหยัง
เพลงกินข้าวสาพอ
กินกินข้าวสาพอเออมันฝากเพลงกินข้าวสาพอ
ผมเขียนให้
เออ
ตาคมเขียนให้
เข้าไปเบิ้งช่องสายัณห์วันรุ่งกินข้าวสาพอครับอืม เออมาพี่มาที่นี่เออเอาครับมาแล้วผู้สูงผู้หนึ่งเอาได้แล้วอีนี่
รักเกียวรักเกียวป้า
เออเอาเออไป
ให้ป้าเพิ่นไปใส่ห้อง
เขากำเพิ่นเจ้าล่ะจังมาเอา อืมจังมาเอาจังพันมาเอา
ได้ละ
เพราะว่าหัวตาสีโอ้หัวตาได้สี
อันเราบอกว่าเราเกี่ยวแล้วเราคิดโทรหาขอบคุณนะจ๊ะลุงสวัสดีจ้า
เออเอาเวลาโชคดีนะลูกเด้อ ป้ามันเสียบ่หนักรถคักบ่ฮะ
สวัสดีค่ะ มาดูแม่กับลูก
เออ
ผู้แม่เพียงคอลูก
สูงร้อยแปดสิบวันนี้แม่
ยางกว่านางงามเบิ่งให้
ป้า เบิ่งมึงเอายางแบบนางนางงามมึงหลายอยากอีหลายยางแบบนางงามเบิ่งจังน้อยนะ สูงกับสูงไงเหลียว
นางแบบเสียเสียน
เออยางเอายาง เอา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 จ้าจ้าจังมาเล่นน้ำไหมจ้าจ้า
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ที่นี่ดื้อก็มู
จ้าจ้า เออ สูงร้อยแปดสิบวันนี้แม่
ยางกว่านางงามเบิ่ง